ออกแล้ว
ทดสอบ ทดสอบ เนี่ยปิดเสียงหรือเปิดเสียงเนี่ย
อ่าได้ยินเสียงแล้ว
ทดสอบ
ได้ยินแล้ว
อันนี้ได้ยินไหม
อ๋อ TikTok ยังไม่ยังไม่ได้ไม่ได้ TikTok มันได้อยู่แล้วครับอาจารย์
เดี๋ยว TikTok ยังไม่มา
อ๋อ TikTok ยังไม่ออก
TikTok มายัง
TikTok เมื่อกี้ก็ได้ครับไม่ไม่มีปัญหา ลองลองเสียบ YouTube นะฮะ แสดงว่าต้องลอง YouTube ให้ได้ก่อนแล้ว ลองดูครับ แสดงว่าต้องลอง YouTube ให้ได้ก่อน อ่ะผมลอง
ทดสอบ
อ่านี่ครับ
ทดสอบ มาแล้วมาแล้ว
มาละ
ทดสอบ
มาละมาละ
ทดสอบเสียง อันนี้อะ
ครับ
YouTube YouTube มายัง พระต้องขอไป <laughs> ไม่รวนมากเลย ทดสอบเสียงมายัง อันนี้อะไร TikTok
YouTube ครับ
ใช่ไหม YouTube เหรอ
ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวผมขอ TikTok ดูลอง TikTok
อ่ะต่อไป
ครับ TikTok
ตอนนี้เราก็ทดลอง TikTok หวังว่าคงได้ยินนะ
อ๋อนี่ถ้ายังไม่ได้เข้ายังได้ยินเลย
<laughs> ต้องขออภัย
ได้ยินได้ยิน
โอเคเลยนะ สเปคนี้
ครับ
สมปรารถนาทุกประการ ช่วยไล่จงรวยจงมีความสุขครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ช่วยไล่จงรวยจงมีความสุขครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ครอบสุขอยู่โอเคจำไว้นะ
ครับ
<laughs> สเปคนี้ถ่ายรูป